ขยี้อนิเมะขอเสนอมหายุทธหยุดพิภพภาคที่ ห้า สงครามร้อยแคว้นตอนที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า ตอนกลางคืนของเมืองหวันเซี่ยงก็ปรากฏขึ้น แต่ทว่าที่นี่ยังคงคึกคืนเหมือนเดิมยังมีเสียงพูดคุยดังตลอดเวลาเผลอๆดังกว่าตอนเช้าซะอีก กลุ่มหลินตงใช้ลานเงียบสงบแห่งหนึ่งในตัวเมืองนั้นเป็นที่พัก เมืองหวันเซี่ยงมีขนาดใหญ่มากมีเหล่ายอดฝีมือมากมายมารวมตัวแต่ไม่ได้ดูแออัดอย่างที่คิดแต่สิ่งหนึ่งที่ไม่ได้เกิดขึ้นตามที่หลินตงต้องการก็คือ หลังจากผ่านการทดสอบศิลาทำเนียบยุทธแล้ว ความสนใจทั้งหมดกลับตกมาอยู่ที่พวกเขาสามคนทุกคนต่างพยายามสืบหาข้อมูลว่าพวกเขามาจากไหนและมีพลังขนาดไหนกัน สาเหตุก็เป็นเพราะว่าพวกเขาสามคนครองสี่อันดับแรกไปเป็นที่เรียบร้อยทุกคนเลยอยากรู้ภูมิหลังพวกเขานั่นก็น่าจะเป็นเพราะว่าแคว้นต่างๆอยากได้ทั้งสามคนไปเป็นพรรคพวกก่อนหน้าแคว้นระดับยอดเยี่ยมทำให้ขุมกำลังพวกเขานั้นสามารถต่อกรกับแคว้นระดับยอดเยี่ยมได้จังหวะที่ทั้งสามคนนั่งอยู่กลับรู้สึกว่ามีสายตาใครบางคนกำลังแอบมองพวกเขาอยู่ คนพวกนั้นน่ารำคาญจริงๆรินตงพูดขึ้น เราทำอะไรไม่ได้หรอกสิ่งที่พวกเจ้าแสดงออกมาวันนี้น่าตื่นตะลึงมากจนเป็นเรื่องปกติที่จะกลายเป็นจุดสนใจ สูคุยนั้นพูดขึ้น หลังจากได้รับข้อมูลพลังยุทธของกลุ่มรินตงเขารู้สึกสงบมากขึ้นในความคิดเขาถึงแคว้นเฟิ่งหยุนจะทรงพลังแต่กลุ่มรินตงก็ไม่ใช่เล่นๆและในเมื่อตอนนี้พวกเขาได้รับการปกป้องจากทั้งสามคนแบบนี้ซูโหวก็จะปลอดภัยอีกนานแต่การปกป้องแบบนี้ทำให้เขารู้สึกอึดอัดพูดกันตามตรงละก็เขาไม่ได้สนิทอะไรกับกลุ่มรินตงแม้ทั้งสามคนจะอาสาช่วยเหลือพวกเขา ซ้ำยังจะต่อกรกับแคว้นเฟิ่งหยุนให้ด้วยลินตงกับเหลือบมองสู่คุยที่อยู่ดีหยุดพูดซ้ำยังไม่ปกปิดอารมณ์ที่ปรากฏนั้น เขาปิดปากหันไปมองซูโหว ก่อนจะพูด พี่สูคุยไม่ต้องกังวลในโลกนี้ไม่มีใครจะช่วยเหลือปกป้องพวกเจ้าโดยไม่คิดค่าตอบแทน เจ้าปฏิบัติต่อเราในฐานะคนที่จะช่วยเจ้าเพื่อซูโหวจะได้มีศักยภาพเถิดข้าเชื่อว่าเมื่อใดที่เสี่ยวโหวเรียนรู้ที่จะควบคุมพลังลึกลับในตัวได้นางจะกลายเป็นจอมยุทธทรงพลังอย่างแท้จริงพูดแบบง่ายๆก็คือเมื่อไรที่พลังยิ่งใหญ่ภายในตัวของเสี่ยวโหวถูกยอดสำนักค้นพบนางจะเข้าเป็นศิษย์ของยอดสำนักทันทีและนางจะมีอนาคตที่รุ่งโรจน์ ฮ่าฮ่าโรคแบบนี้แหละบางทีโชคดีหนึ่งส่วนก็สำคัญมากกว่าความเพียรพยายามทำไปเก้าส่วน เมื่อบททดสอบมาถึงจุดนี้ รินตงยังอดจะถอนหายใจไม่ได้สนามรบโบราณจอมยุทธมากพรสวรรค์ปรากฏตัวขึ้นทุกทีเพื่อฝึกฝนและหวังจะได้รับเลือกจากยอดสำนักแต่อย่างไรซะคนส่วนใหญ่จะสะดุดลงเมื่อต้องเผชิญหน้ากับการแข่งขันที่แข็งแกร่ง แต่เสี่ยวหัวกลับมีโอกาสได้รับเลือกจากยอดสำนัก ที่สามารถมองสิ่งที่อยู่ในตัวของนางออก สูคุยนั้นก็ตกใจไปและมองหน้าหลินตงเจ้าไม่จำเป็นต้องดูถูกตัวเองหรอกโชคดีทำให้คนคนหนึ่งใช้เป็นทางลัดได้ก็จริงแต่การเดินทางก็ยังต้องเป็นเรื่องยากลำบากอาที่จริงนี่อาจจะถือได้ว่าเป็นโชคดีเพราะไม่มียอดฝีมือคนใดในโลกพึ่งพาเพียงโชคลาภเพื่อให้ไปถึงระดับนั้น เสี่ยวเตี้ยวพูด หลินตงเองก็ยิ้ม เจ้ามีทางช่วยเสี่ยวหัวให้ควบคุมพลังในร่างได้ไหม พอได้ยินคำถามนั้นสูคุยกับซูโหวมีท่าทีเนี่ยเปลี่ยนไป โดยเฉพาะหญิงสาวนั้น ทันทีที่เสี่ยวเตี้ยได้ยินแบบนี้ก็พูดว่าช่วงนี้ข้าได้ตรวจสอบร่างกายนางแล้ว ผนึกเศษเสี้ยวภายในมีพลังอ่อนลงมากเมื่อเวลาผ่านไปก็จะบางจางลงเรื่อยๆนับเป็นข่าวดีสำหรับนางแต่ไม่ว่าอย่างไรการควบคุมพลังยังเป็นเรื่องยากอยู่ดี พอได้ยินแบบนั้นซูโหวเองก็ผิดหวัง ยากนี่หมายความว่ายังมีทางเป็นไปได้ใช่ไหม ลินตงรู้จักเสี่ยวเตี้ยวมานานถ้าตราบใดที่เสี่ยวเตี้ยวไม่ปฏิเสธแบบเด็ดขาดแปลว่ายังพอมีทางเลือกอยู่ใช่เสี่ยวเตี้ยวพยักหน้าแต่เราต้องการของบางอย่างที่พิเศษตอนนี้เราไม่มีพวกมันสักชิ้น แต่โชคดีที่งานประมูลใหญ่จะมีขึ้นในอีกสองวันถ้าเราหาของสำคัญได้ข้าจะช่วยนางควบคุมพลังในร่างได้ส่วนหนึ่งแม้จะไม่สมบูรณ์แต่การควบคุมได้เพียงเล็กน้อยก็ทำให้นางมีพลังยุทธที่แกร่งกล้าได้แล้วจริงหรือสูคุยรู้สึกยินดีพี่เสี่ยวเตี้ยสุดยอดไปเลยความรู้สึกตื่นเต้นและปลาบปลื้มปรากฏบนใบหน้าซูโหว ดูท่าทางนางแล้วไม่คำนึงถึงมารยาทของสตรีแล้วเข้าไปกอดเสี่ยวเตี้ยวทันที อย่าพึ่งด่วนฉลองพลังนั้นไม่ได้เป็นของเจ้าแม้จะควบคุมส่วนหนึ่งได้เจ้าก็ยังครอบครองไม่ได้ทั้งหมดอยู่ดี เสี่ยวเตี้ยอธิบายให้ฟัง นอกจากนี้เจ้าควรจะเปลี่ยนแปลงตนเองด้วยถ้าเจ้าต้องการเข้าร่วมกับพวกข้าและมีส่วนร่วมในสงครามร้อยแคว้นเจ้าต้องทำมือให้สกปรกบ้างความจริงเจ้าอาจถูกบังคับให้ต้องฆ่าถ้าเจ้ายังขี้ขลาดตาขาวแบบนี้เจ้าจะกลายเป็นภาระคนอื่นได้ น้ำเสียงเสี่ยวเตี้ยวสงบ แต่เขาเองก็ทำให้ซูโหวนั้นรู้ถึงความจริง สูคุยกับหัวเราะซูโหวกำมือเขารู้ว่าน้องสาวเป็นคนนุ่มนวลสุภาพแต่ในสถานที่ที่มีแต่หมาป่านางเป็นเพียงลูกแกะเท่านั้น หลินตงถึงกับเม้มปากเมื่อดูซูโหวนั้นเขารู้สึกฝืนใจอยู่บ้างแต่ในช่วงวัยของนางเป็นสิ่งท้าทายอย่างยิ่งที่จะเข้าร่วมสงครามโหดแบบนี้ไม่ต้องห่วงพี่หลินเตี้ยวข้าจะไม่เป็นภาระ หญิงสาวอ่อนวัยนั้นพูดขึ้นเผยอารมณ์ดื้อดึงออกมาเสี่ยวเตี้ยวกับหลินตงมีท่าทีเปลี่ยนไปให้ตายสิทำไมข้าต้องเป็นคนเลวทุกครั้งเลย เสี่ยวเตี้ยวเนี่ยด่า หลินตงหันหน้ามองเสี่ยวเตี้ยวรับพูดขึ้นมาในเมื่อเจ้ามาถึงที่นี่แล้วก็แสดงตัวออกมาการซ่อนตัวอยู่ในความมืดเป็นวิสัยของพวกขี้ขลาด ด้านข้างพวกเขา เซียวเหยียนที่กำลังทำสมาธิลืมตาขึ้นกำพองพร้อมต่อสู้ฮ่าฮ่าสมกับตำแหน่งที่สองในหมวดปัตตภีเสียจริงเสียงหัวเราะนั้นดังขึ้นร่างสีเทาก็ปรากฏ รินตงมองชายชุดเทาเขามีรูปร่างค่อนข้างธรรมดาแต่มือเขานั้นขาวซีดราวกับมีรังสีอำมหิตถึงแม้ภายนอกจะดูธรรมดาแต่รินตงกลับรู้สึกได้ว่ามีอันตรายจากคนผู้นี้ ลั่วทงงั้นหรือสู่คุยที่อยู่ข้างนั้นพอเห็นอีกฝ่ายก็พูดขึ้นมา คนที่ได้อันดับแรกในหมวดปัตตภีงั้นหรือรินตงกับยิ้มเขาเข้าใจแล้วว่าทำไมชายคนนี้ถึงทรงพลังที่แท้ก็ไม่ใช่จอมยุทธธรรมดาเราถูกแคว้นจำนวนหนึ่งจับตามองแต่เจ้าเป็นคนแรกที่กล้าปรากฏตัว รินตงกับคูณ สร้างขึ้นความปั่นป่วนใหญ่ขนาดนี้ได้ก็เป็นเรื่องยากที่จะปิดบังตัวไม่ให้เป็นที่จุดสนใจ ชายชุดเทานั้นชื่อรั่วทงพูดขึ้นมาแบบสบายพูดมาต้องการอะไร เหยียนมั่วรับพรรคพวกตายด้วยน้ำมือของเจ้าใช่ไหม รั่วทงพูดขึ้นใช่ หน้าประหลาดหลินตงกับตอบรับตรงๆเขารู้อยู่แล้วว่าเมื่อไหร่ที่เขาเข้าเมืองหวันเซียงแล้วมาพร้อมกับสู้คุยพวกคนเหล่านั้นจะรู้ทันที พวกเขาเป็นคนของแคว้นเฟิ่งหยุนเจ้าไม่ควรแตะต้องพวกเขา รั่วทงนั้นพูดขึ้นมาน้ำเสียงกลับสงบไม่มีใครที่เราแตะต้องไม่ได้หรอกเสี่ยวเตี้ยวกับตอบ สีหน้ารั่วทงกับเปลี่ยนไป พร้อมปลดปล่อยพลังออกมา แล้วก็พูดว่าเจ้าน่าจะรู้ว่าแคว้นเฟิ่งหยุนต้องการตัวแม่นางน้อยคนนั้น ข้าเชื่อว่าตั้งแต่พวกเราเข้ามาในเมืองหวันเซียงข้อความนี้ชัดเจนแล้ว รินตงบอกต่อว่าถ้าเจ้ามาเพื่อพูดแค่นี้ก็กลับไปเถิดข้ามาที่นี่เพื่อส่งสารจากแคว้นเฟิ่งหยุนของข้าพวกเจ้าสามคนมีพลังยุทธสูงถ้าเข้าร่วมกับแคว้นเฟิ่งหยุนพวกข้ารับประกันว่าเจ้าจะได้เข้าร่วมกับยอดสำนักแน่ แต่อย่างแรกเจ้าต้องส่งตัวแม่นางน้อยคนนั้นมาให้ก่อน รั่วทงนั้นพูด ก่อนจะชี้ไปที่ซูโหวข้าเสียเวลาไปกับการพูดชักแม่น้ำทั้งห้าพอตัวแต่หวังว่าพวกเจ้าน่าจะเป็นคนหัวไวไม่งั้นบางทีพวกเจ้าอาจไม่สามารถออกจากเมืองนี้ได้ไม่ฉลาดเลยที่จะสละอนาคตตัวเองเพื่อคนแปลกหน้าคนหนึ่ง รินตงกับเคาะนิ้วสังเกตกิ่งไม้ที่หักนั้นข้าพูดเท่าที่ข้าต้องการจะพูดไม่ว่าพวกเจ้าจะตัดสินใจยังไงข้าหวังว่าเจ้าทั้งสามจะให้คำตอบได้ในวันพรุ่งนี้ รัวทงนั้นพูดขึ้นไม่ต้องรอถึงพรุ่งนี้หรอก น้ำเสียงนั้นดังออกมาจากหลินตงล่างรั่วทงก็หยุดข้าจะให้คำตอบเดี๋ยวนี้หลินตงเงยหน้าขึ้นพร้อมกับรอยยิ้มที่ทำให้รั่วทงนั้นรู้สึกโมโหและพูดว่าไอ้บ้าอวดดีจริงๆราตรีเข้าปกคลุมบรรยากาศเหนือรานนั้นเยือกเย็นลงสายลมก็ปรากฏ ส่งผลให้ทุกคนหวาดกลัว หลินตงเงยหน้ามองชายชุดเทานั้นนามว่ารั่วทงที่กำลังมองมาเหมือนจะกินเลือดกินเนื้อตอนนี้ฝ่ายราวกับกระบี่ที่พร้อมชักออกมาทุกเมื่อ บอกตรงๆข้าประเมินตัวเองสูงมากอยู่สักหน่อยตั้งแต่ข้าเข้ามาในมิตินี้ข้าก็เดินทางไปทั่วด้วยความรู้สึกนี้จนกระทั่งมาถึงที่นี่ รินตงกับขัวล็อกถ้างั้นที่นี่อาจเป็นสุสานของเจ้า รัวธงพูดพร้อมปลดปล่อยรังสีออกมา ดูเหมือนว่าคืนนี้คนส่วนใหญ่ในเมืองหวันเซียนจับตาดูข้าอยู่ในเมื่อเจ้าเป็นจอมยุทธแถวหน้าข้าก็จะใช้เจ้าเป็นกระบอกเสียงส่งข้อความไปถึงพวกเขาหลินตงรู้ว่าตอนนี้มีคนจำนวนมากจับตาพวกเขาอยู่บางคนเพียงต้องการรู้ข้อมูลแต่บางคนต้องการประลองกับพวกเขาเขาก็เลยอยากใช้หลิวทงนั้นเป็นกระบอกเสียงบอกไปยังทุกคน เสี่ยวเหยียนยืนขึ้นร่างกายนั้นเตรียมตัวจะเข้าปะทะกับหลิวทง ปล่อยให้หลินตงสู้เถิด เสี่ยวเตี้ยกับห้าไว้เขานั่งอยู่บนก้อนหินนั้นท่าทีสบายนอกเหนือจากมองหลิวทงแล้วสูคุยก็มองเสี่ยวเตี้ยวเขาเข้าใจกลุ่มหลินตงลึกซึ้งขึ้นในสามคนนี้หลินตงเป็นคนที่มีไพ่ตายไม่รู้จบทำให้คนอื่นไม่สามารถไล่เขาทันเสี่ยวเหยียนเป็นคนที่มีพลังกายแข็งแกร่งสุดความโหดร้ายมากที่สุด ส่วนเสี่ยวเตี้ยเป็นคนที่ลึกลับมากสุดในสามคนนี้ ท่าทีไม่ทุกข์ไม่ร้อน แม้จะเผชิญหน้ากับแคว้นยอดเยี่ยมก็มีมีความหวาดกลัว และการรวมตัวของสามคนนี้มีบุคลิกต่างกันอย่างมากทำให้สู่คุยต้องรู้สึกเนี่ยแปลกใจดูเหมือนพวกเขาจะเป็นกลุ่มม้ามืดที่แข็งแกร่งที่สุดในสงครามร้อยแคว้นแล้ว เสี่ยวเหยียนลังเลคู่หนึ่งจากนั้นก็นั่งลงไปอีกครั้ง แต่ร่างกลับโน้มไปข้างหน้าราวกับพยัคฆ์ รอพร้อมจะโจมตีได้ทุกเมื่อแค่เจ้าคนเดียวหรือ หลิวทงเนี่ยชี้ไปข้างหน้าพร้อมกับพูดขึ้นข้าคนเดียวก็มากพอจะจัดการเจ้าแล้ว หลินตงยิ้ม แววตาเขามีแต่ความเย็นชา แสงสีทองเริ่มปรากฏขึ้นมาเป็นชุดเกราะร่างหลิวทงนั้นก็ปลดปล่อยเสียงโลหะออกมาเกราะสีทองก็ปรากฏ พร้อมกับเสียงเปียปะดูเหมือนว่าการโจมตีบางอย่างกำลังจะกัดกร่อนหลินตงได้อย่างช้าๆมุมปากหลินตงกับบิดดวงตาเขามีแต่ความเยือกเย็นเขาก้าวไปข้างหน้าเปลี่ยนเป็นเงาสีดำพุ่งไปด้วยความเร็ว ร่างหลินตงนั้นอยู่ต่อหน้าหลิวทง พร้อมกับพลังป่าเถื่อนที่ปรากฏขึ้นกลายเป็นคชสารสีทองขนาดยักษ์ เทพคชสารถาโถมฟ้า ร่างสีทองของช้างยักษ์นั้นห่อคุ้มรอบตัวหลินตงพร้อมกับพลังที่มากมาย ที่สามารถโจมตีสวรรค์และโลกได้จังหวะที่พลังนั้นพุ่งชนอย่างไร้ปราณีดวงตาหลิวทงกระพริบเมื่อเห็นว่าหลินตงปลดปล่อยพลังโจมตีออกมาในกระบวนท่าแรกเขาถอยไปก้าวหนึ่งก่อนกำมือ รังสีแหลมคมก็ปรากฏดัชนีกระบี่วิญญาณ รังสีแหลมนั้นพุ่งออกมาจากปลายนิ้วหลิวทงรวมตัวกันที่ปลายกระบี่สีเขียว ไอเยือกเย็นก็แผ่กระจายฉับพลันนั้นกระบี่ก็พุ่งออกไปประกายความคมนั้นเสียบแทงไปที่คชสารสีทองที่กำลังบุกโจมตีมา พลังทั้งสองนั้นปะทะกันทันใดนั้นเกิดเสียงดังขึ้น ข้าจะบอกเจ้าให้ว่าระหว่างที่หนึ่งกับที่สองมันห่างชั้นแค่ไหนกัน ความน่ากลัวปรากฏในดวงตาหลิวทงทันใดนั้นเขาก็คำรามออกมาพร้อมปลดปล่อยคลื่นหยวน คลื่นพลังที่แผ่กระจายไปนี้รุนแรงกว่าจอมยุทธระดับเนียนผาขั้นสามเสียอีกดูท่าว่าหลิวทงผ่านภัยบัติเนียนผาขั้นสี่ไปแล้ว ตอนนี้เขาน่าจะมีขุมพลังอยู่ในระดับเนียนผาขั้นสี่ สายตาที่กำลังมองอยู่จากในมุมมืดนั้นพวกเขารู้ว่าหลิวทงผ่านภัยบัติเนียนผามาแล้วและถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปแคว้นเฟิงหยุนจะแข็งแกร่งขึ้นอีก ลำแสงกระบี่นั้นพุ่งเข้าใส่คชสารสีทองอย่างแรงสุดท้ายคชสารก็เกิดรอยแตกและแหลกสลายแสงสีทองระเบิดขึ้นดัชนีกระบี่วิญญาณผ่าภูผาการโจมตีของรั่วทงร้ายกาจมากสามารถทำลายกระบวนท่าหลินตงได้ในครั้งเดียวมีหนำซ้ำคลื่นพลังยังไม่หยุดพร้อมปลดปล่อยพลังโจมตีที่แข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม เขาชี้ไปที่หลินตง คลื่นพลังแหลมคมนั้นก่อตัวพร้อมกับพลังที่บ้าคลั่ง ความเยือกเย็นจับขั้ววิญญาณส่งผลให้คนที่แอบดูอยู่รู้สึกหวาดกลัว การรวมตัวกันของคลื่นพลังที่คมชัดแบบนี้กระบี่ขนาดใหญ่นั้นรวมตัวคลื่นพลังสาดซัดออกมา มองเห็นร่างเรือนรางของกระบี่ร่างนั้นดูประสานกับกระบี่ราวกับมือกระบี่ที่เป็นหนึ่งเดียว เงาโปร่งแสงที่ปรากฏในรานส่งผลให้รัศมีกระบี่ยักษ์สีทองเข้มข้นขึ้น ดูราวกับกระบี่นี้มีจิตวิญญาณเป็นของมันเองและพลังนี้ต่อให้เป็นจอมยุทธระดับเนียนผาขั้นสามยังรู้สึกหวาดกลัวเพราะเขารู้ว่าไม่สามารถสกัดการโจมตีท่าสังหารของรั่วทงได้ มือหนึ่งในหมวดปัตตภีชื่อเสียงสมคำร่ำลือ หลินตงไม่ใช่เรื่องอยุติธรรมหรอกที่ต้องตายด้วยน้ำมือข้าหนทางของเจ้าจบลงที่นี่วันนี้ลั่วทงนั้นมองไปที่หลินตงพร้อมกับไม่ปล่อยให้หลินตงมีเวลาได้ใช้ท่าต่อไปเขาสะบัดกระบี่ออกไปเข้าหาหลินตงทันทีอาคารเบื้องล่างระเบิดเพราะกระบี่นั้นพวกมันถล่มลงมากลายเป็นเศษหินความเร็วกระบี่ใหญ่ว่องไวมากพริบตาเดียวก็ปรากฏต่อหน้าหลินตง มันจบแล้วความคิดนี้เนี่ยอยู่ในใจของรั่วทงเพราะการโจมตีเขานั้นพอจะฆ่าจอมยุทธระดับเนียนผาขั้นสามซึ่งร่างเนียนผาทองคำไม่สามารถต้านทานมันได้นั่นคือสิ่งที่เขาคิดแต่ความเป็นจริงจะเป็นแบบไหนก็ต้องรอรุ้นกันอีกทีเจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้าขอบพระคุณมากครับ